นี่พี่ก้า รอฉันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปลากตัวนายคุณหญิงมาก่อน
โชคดีนะจ๊ะแพน
โอ้โหนี่ แกจะพิลี้พิไลอะไรนักหนาฮะไม่เสียเลิกหมดหรอก
ทำไมมากันช้าขนาดนี้ นี่ก็ไม่รู้ว่าคุณหญิงจะออกไปสมาคมหรือเปล่า
รู้แล้วน่ะ ก็รีบๆนำไปสิ
มาใช่แม่เองแม่เอง
อ้าวอะไรกัน อะไรกันคุณนางแก้วหนูแพรลูก
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ลมอะไรหอบ
ะ
ะ
มาเดี๋ยวถามก่อน
คะ
ที่มาหากันเนี่ยมีธุระหรือว่า คิดถึงกันเฉยๆ
ว้ายแหมคุณพี่ค่ะก็ต้องคิดถึงสิคะ
อืม
แล้วก็ มีข่าวเด็ดมากเลยนะคะคุณหญิงพี่
คืออย่างนี้ค่ะคุณหญิงป้า
ไม่เป็นไร พูดได้
คืออย่างนี้ค่ะ ตอนนี้มีบ่อนเปิดใหม่ไฮโซมากอยู่ที่ระยองค่ะ ที่นี่นะคะเขารับรองเลยค่ะว่าปลอดภัยหายห่วง
โอ้สุด
แพนกับคุณแม่เนี่ยก็เลยอยากจะมาชวนคุณหญิงป้าไปพักผ่อนซะหน่อยนะคะ
ป้าก็ไม่ใช่นักเล่นตัวยงอะไรนี่นาเล่นคลายเครียดแก้เหงาอะ
โอ้โห
คุณหญิงป้าคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบ่อนเปิดตัววันนี้วันแรก แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษเล่นได้จ่าย2เท่า
อุ้ยตาย
วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
วันนี้วันเดียวคุณหญิงพี่คะถ้าเกิดไม่ไปเสียดายแย่เลยค่ะ
ตายละต้องขอบคุณนะคะที่นึกถึงกันนะ
แหมคุณหญิงป้าจะไม่นึกถึงได้ยังไงล่ะคะ ก็เราอะ love กันขนาดนี้นี่ค่ะ
อ้าว คุณหญิงพี่จะรออะไรคะรีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เหรอ เอาแม่น้ำนี่เธอไปกับฉันด้วยแล้วกันถือว่าไปเปิดหูเปิดตา
น้ำก็อยากไปเป็นเพื่อนคุณหญิงนะคะ แต่ว่า
อายุ ไม่ไปก็ไม่ไปนะไม่ต้องมาหาข้ออ้างอะไรหรอกรำคาญ ไปค่ะ
อุ๊ย
ขาดได้อย่างไร
แหม
ขาดได้อย่างไรไปค่ะไปค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณหญิงพี่
ค่ะ
โอ้ยของสำคัญเลยนะคะเนี่ย
ไปรับเงินบ่อนกัน
มานอนมองฟ้าหรือขอให้มานับดาว
เลยค่ะเลยค่ะโอ้ยตายเร่งเลยค่ะเร่งเลยค่ะ
อย่าทำให้ฉันเสียใจ ช่วยเข้าใจฉันวันที่ฉันน้อยใจ วันที่ไม่มีเหตุผลก็ขอให้ยอมให้โทษให้ได้อยู่ข้างๆฉัน